สวัสดีครับผมแจมนะครับ วันนี้ผมอยากลองกาแฟสูตรใหม่ จะเรียกว่าสูตรใหม่ได้ไหมพอดีว่าผมไปเจอ ช่องหนึ่งมาเขาเอา กาแฟดำผสมกับสิงห์เลมอนโซดานะผมชอบแบรนด์นี้มากเลยนะพูดตามตรง ผมรู้สึกชอบจริงๆเพราะมันอร่อยนะครับแต่นี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่จะได้ผสมกับเจ้ากาแฟ อยากรู้เหมือนกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะเพราะว่าไม่เคยลองต้องบอกก่อนนะครับว่าผมอะเป็นคนที่กินกาแฟก่อนไปทำงานอยู่แล้วซึ่งมันใกล้เวลาที่ผมจะไปทำงานแล้วผมก็เลยต้องสักหน่อยแล้วกันนะ ผมไม่รู้ว่าผสมอัตราส่วนเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวจะลองกะ ตามปริมาณที่ เอาง่ายๆคือมั่วแล้วกันนะไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะใส่ไปเลย ไม่รู้ว่ารสชาติจะออกมาเป็นยังไงนะ แต่ว่ามันน่าจะอร่อยแน่ๆเป็นครั้งแรกเหมือนกันโคตรตื่นเต้นอ่ะโอ้โห ผสมไปแล้วอยากรู้เหมือนกันนะว่ารสชาติจะเป็นยังไง คือมันน่าจะอร่อยมากๆแน่ๆอ่ะ ดูสิ ผมไม่เคยลองจริงๆแล้วดูดิโห ตื่นเต้นนะจริงๆเอาจริงๆตอนนี้ผมโคตรตื่นเต้นเลยได้ลองอะไรแบบเนี้ย เฮ้ย เฮ้ยพูดเป็นเล่นจริงๆผมพูดจริงๆนะเนี่ยคือโคตรอร่อยอ่ะเฮ้ย ผมเริ่มเชื่อแล้วว่ามันอร่อยจริงๆแล้วเนื้อมันหกเฮ้ยอร่อยจริงอร่อยจริง กาแฟนะกาแฟผมแนะนำว่าเป็นน้ำตาล 0% นะนี่มันเป็นอาราบิก้าผสมโรบัสต้านะ ของนี้กาแฟ คืออร่อยครับอร่อยผมพูดตามตรงโคตรอร่อยอะตอนเนี้ย คือ รับแรกคือมันดีอ่ะขอลองอีกนะ เฮ้ย ดีจริงเว้ยอันเนี้ย ดีจริง โอ้ ประทับใจประทับใจนะพูดตามตรง คือ อยากจะหาแบบเวลาลองมาหลายวันแล้วเว้ยแต่ว่าแบบยังไม่มีเวลาลองสักทีแล้ววันเนี้ยคือจังหวะประจวบเหมาะพอดีที่แบบเฮ้ยเราไปร้านค้าใช่ไหมแล้วก็ นึกขึ้นได้ว่าเราลองกาแฟสูตรนี้ดีกว่าไหมนะ ลองดูก็โหเกินคาดครับพูดตามตรงผมยังยิ้มไม่หุบเลยว่ามันอร่อยจริงๆแต่ลองต่อ เป็นไปได้อยากกินให้หมดแก้วแล้วแต่ให้ไม่อืดก่อนเพราะว่าเพิ่งกินข้าวไปด้วยเมื่อกี้เนี้ย โอ้ จริงครับลองต้องลองครับจริงๆสูตรนี้น่าจะมีนานแล้วเห็น แต่ว่าไม่เคยกินไง <laughs> มีนานแล้วหรือเปล่าผมไม่รู้อันนี้ไม่แน่ใจขออภัยด้วยถ้าข้อมูลไม่แน่น แต่ผมมาลองแล้วมันอร่อยอร่อยต้องบอกกาแฟที่มัน น้ำตาลน้อยด้วย เพราะว่าผมปกติผมกินน้ำตาลน้อยอยู่แล้ว สิงห์เลมอนโซดานี่ก็น้ำตาลน้อย 0% นี่ผม love มาก เอ้ยไม่ใช่ 0% 0 แคลนี่ผม love มาก เป็นแฟนพันธุ์แท้เลย จริงๆ อร่อยทุกรสชาตินะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากจะลองให้ครบทุกสีเหมือนกัน จริงๆผมกินทั้งหมด3สีแล้วรู้สึกว่าจะมีแค่ รู้สึกจะมีประมาณ3สีมั้งสีเขียวรสบ๊วย แล้วก็น้ำเลมอนสีแดงโซดา แดงโซดาแล้วก็เนี่ยเลมอนโซดา อร่อยครับอร่อย ผมพูดจริงๆโคตรอร่อยอ่ะ สดชื่นพูดตามตรง ส่งสักนิดนึงแล้วกัน ผมไม่ใช่คอกาแฟนะ ผมไม่ใช่คอกาแฟที่แบบเวลาไป <coughs> ร้าน ไปพวกคาเฟ่หรือว่าพวก ร้านกาแฟเนี่ยผมจะไม่ค่อยสั่งกาแฟนะส่วนใหญ่ผมจะกินชาไทยชาเขียว แล้วก็ชาเนส แล้วก็ชามะนาว แต่กาแฟนี่ส่วนน้อยน้อยน้อยมากจริงๆ แต่ว่าก็ปกติก็กินปกตินะครับ กาแฟกระป๋องอันน่าที่จะ adventure มากินอย่างนี้ <laughs> อร่อยครับ ก็ ประมาณนี้คลิปนี้มันอาจจะไม่ค่อยแบบมีสาระอะไรมาก เพราะว่ามันเป็นการรีวิวแบบ real ๆ แล้วก็กินจริงๆนะครับ สรุปสั้นๆเลยนะครับว่าอร่อยครับ อร่อย เต็ม10ไม่หักไม่อวยแล้ว ขอบคุณที่ทุกท่านที่รับชมนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปทำงานก่อน เอ้ยไม่ใช่ไปแต่งตัวอาบน้ำแล้วนะอาบน้ำแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวขอแต่งตัวไปทำงานก่อน เจอกันคลิปหน้าอยากรู้ว่าจะมารีวิวอะไรอีกก็กด like ด้วยแล้วกันนะครับผมครับ บ๊ายบาย